ชาวลัคนาราศีตุลนะครับกับดวงชะตาในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายก่อนที่จะหมดปี 2567 ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลแบบนี้ว่าฟังให้ดีนะครับ ดาวศุกร์ของคุณนะครับได้ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุ นะครับไปอยู่ในตำแหน่งเทวีโชคแล้วก่อนจะย้ายอีกครั้งหนึ่งไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ นะส่วนดาวเกตเนี่ยย้ายมาทับลัคนาราศีตุล นะครับในวันที่4ธันวาคม นะพอวันที่4ดาวเกตย้ายปุ๊บวันที่5ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้ามังกรเป็นเทวีโชค และช่วงกลางๆเดือนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีตุล นะครับไปโยกกับดาวเกตที่ทับลัคนาราศีตุลอยู่จึงเป็น นะครับเดือนสุดท้ายของปีที่จะมีการเดินทาง นะไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องของงานหรือความจำเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลคุณนั้นจะต้องเดินทาง แต่เป็นการเดินทางที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณเอง แต่อย่างไรก็ดีดาวมฤตยูและดาวราหูต่างก็ยังทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีตุล คุณระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะครับ วันที่1ถึงวันที่5นะครับธันวาคมช่วงนี้มีโอกาสจะได้เดินทางไปไหนสักอย่างหนึ่ง หรือเป็นช่วงที่เจ้าชะตาก็คือลัคนาราศีตุลนี่อยู่ไม่ติดที่เลย วันที่6ถึงวันที่10ช่วงนั้นอารมณ์จะหงุดหงิดง่าย มีเรื่องมากระทบกับความรู้สึกกระทบกับจิตใจง่ายหรือเรากลายเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวกับเรื่องที่ไม่น่าเป็นเรื่อง วันที่11จนถึงวันที่15 16ถึง20ช่วง10วันตรงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่สำคัญสำคัญในเรื่องของการงาน เป็นการตัดสินใจที่สำคัญเป็นการตัดสินใจที่ นะครับรอ นะครับให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วจะมีการตัดสินใจที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เราควรจะทำแบบนี้แบบนี้แล้วมันก็เป็นไปอย่างใจที่คุณเองนั้นต้องการก็พูดง่ายคือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่ดีนั่นเองแหละนะครับแล้วก็วงเล็บว่าเป็นในเรื่องของงานนะ21จนถึง25ช่วงนั้นวุ่นวายใจนะครับกับเรื่องของความรักมีความไม่ค่อยแฮปปี้นักมีความกังวลใจ ดาวอังคารเองก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจนะฮะแล้วก็ นิจเนี่ยในความหมายทางโหราศาสตร์คือองศามันอ่อนกำลังคนที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีเรื่องกลุ้มจิตกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่เหมือนกัน แล้วก็ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นก็มีเวลาไปเหนื่อยกับเรื่องของงาน ทุ่มเทกับเรื่องของงาน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำให้มันสำเร็จลุล่วงไป มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณ plan ไว้อยากจะทำมาก่อนหน้านี้ แล้วจังหวะมันยังไม่ได้ทำหรือทำเสร็จไปครึ่งๆกลางๆ ก็น่าจะมีการทำต่อให้เสร็จในช่วงปลายปี 2567 ก็คือในเดือนธันวาคมตรงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นยังเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างที่จะเยอะ คุณจะคุมรายรับรายจ่ายได้ไม่ค่อยดี กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง ไม่ค่อย happy ในเรื่องเงินเงินทองทองเท่าที่ควร ในเรื่องของความรักนะครับ ในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีเป็นเดือนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าคุณมีแฟนหรือมีคนรักอยู่ ก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงก็ไม่รู้ฮะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้ว่าเลือดจะไปลมจะมาหรือว่าลมสวาดแดกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายไปหมด นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก นะครับ ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้ก็เหมือนกันลมเพลมพัดเดี๋ยวก็อยากจะมีแฟนเดี๋ยวก็อยากจะอยู่คนเดียวเป็น introvert แม่มซะอย่างนั้นแหละอะไรก็ไม่รู้ฮะใครที่เข้ามาคบกับชาวลัคนาราศีตุลคุณจะสังเกตได้ง่ายๆว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ อารมณ์จะขึ้นลงสลับขึ้นลงง่ายมากๆเลย ถ้าพูดกันทางโหราศาสตร์ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนั่นเองนะ อย่างไรก็ตามนะครับในเดือนสุดท้ายของปีผมเชื่อว่าการเงินการทองของคุณน่าจะขยับดีขึ้น นะครับแต่รายจ่ายก็เยอะมาก นะได้มาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เก็บไว้หรอกไปดูเหอะฉะนั้นนะฮะบริหารเงินดีๆมันเหมือนกับบางทีแล้วมันใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็วเรา มีความรู้สึกว่าเราวินัยในเรื่องการเงินเราไม่ค่อยดีนักในช่วงเดือนธันวาคมตรงนี้ นะครับแต่ก็มีใช้ไม่ขาดมือนะขอให้สบายใจได้เพียงแต่ว่า เนี่ยอย่างดาวการเงินอย่างเงี้ยดาวเจ้าเรือนการเงิน มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนการเงินอ่ะมันก็หมายถึงเรื่องเสียเงินอ่ะ ก็ง่ายๆอ่ะดูง่ายๆเลย ฉะนั้นอะไรที่มันใช้จ่ายออกไปกับตัวเองเนี่ยเราก็ยังพอ control ได้แต่สำหรับคนอื่นแล้วจะมาหยิบยืมหรือมาขอความช่วยเหลือใดๆถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะครับโอกาสที่จะมีปากเสียงกันภายหลังนั้นมีความเป็นไปได้นะ ผมว่าเลี่ยงได้เลี่ยงจะดีที่สุดเงินก็ไม่ต้องจ่ายด้วยมิตรภาพก็ยังไปได้คุณก็คงจะต้องหาวาทศิลป์สักอย่างหนึ่งที่ พูดแล้วคู่สนทนาเขาเข้าใจว่าเรา อาจจะบอกไม่มีหรือว่า เราติดขัดบางประการไม่สามารถให้ยืมได้หรืออะไรก็ว่าไปหรือมีวิธีทางออกแต่ละคนที่ต่างกันนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลไม่ใช่หรอกกลัวคนจะมายืมเงิน หรือคนจะมาขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องการเงินแน่ๆในเดือนธันวาคมนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ